ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EROSchanel กันเช่นเคยนะครับผมและในวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม Seven Knights Rebirth กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาแนะนำนะครับการเลือกปั้นตัวละครครับผมสำหรับมือใหม่นะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับเพื่อนๆก็เป็นคลิปต่อจากเมื่อวานเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ดูก็เดี๋ยวผมขึ้นให้เนาะนะครับผมก็ฝากด้วยเนาะนะครับฝากติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับกดไลค์คอมเมนต์กันอย่างสร้างสรรค์นะครับผมอ่ะนะครับผมก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อเรื่องเนาะนะครับผมผมขอตอบคำถามเพื่อนๆก่อนเนาะนะครับว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับถามผมเข้ามานะครับว่าเล่นตั้งแต่เกมเปิดน่ะทำไมเลเวลเพิ่งแค่ห้าสิบสองครับ คือผมจะบอกว่า คือ ไอ ดี เนี้ยคือผมสร้างขึ้นมาสอง ไอ ดี ครับผมซึ่ง ไอ ดี หนึ่งนะครับผมที่ผมทิ้งไปแล้วนะครับผม ไอ ดี นั้นน่ะสร้างได้ไกลกว่า ไอ ดี นี้นะครับผมแต่นะครับผมผมสร้างมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมีเทโอแค่ตัวเดียวนะครับผมแล้วก็สุ่มกาชาก็ไม่ได้ตัวละครเพิ่มเลยนะครับอันนั้นผมเล่นถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเล่นไปประมาณด่านที่ห้าที่หกนะครับผมคือไปไกลกว่า ไอ ดี นี้มากๆครับผมแล้วทีนี้นะครับปรากฏว่าผมรู้สึกว่า ไอ ดี นี้นะครับผมสุ่มได้ทั้งเทโอนะครับได้ทั้งยูชินนะครับผมได้ทั้งตัวอ่า ตัวที่เขาเติมสามสิบห้าบาทแล้วได้นะครับผมอันนั้นอ่ะคือผมได้มาฟรีนะครับผมผมยังไม่เติมสักบาทเลยนะครับผมผมก็เลยนะครับผมเลือกที่จะมาเล่น ไอ ดี นี้นะครับซึ่ง ไอ ดี นี้สร้างวันแรกที่เกมเปิดครับแล้วก็เล่นเนื้อเรื่องจนถึงด่านสี่นะครับเพื่อที่จะเอาอ่ากาชานะครับไปเปิดเนาะนะครับผมแล้วก็พักไว้เลยนะครับก็ไม่ได้ไปอะไรต่อเลยเพราะว่า ไอ ดี นี้นะครับรีได้ทางฝั่งของเทโอนะครับแล้วก็ยูชินเนาะนะครับผมก็ถือว่าสวยนะครับผมในอ่า ไอ ดี เริ่มต้นเนาะนะครับผมผมก็เลยตัดสินใจนะครับกลับมาทำ ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี นี้ผมมาจริงจังเลือกทำจริงจังเกมเปิดได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับแต่ผมก็ไม่ได้ทิ้งนะนะครับหลังจากที่ผมเล่นอ่า เรื่อยๆเนาะนะครับหลังจากเกมเปิดผมก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับดันด่านเรื่อยๆนะครับสอง ไอ ดี นะครับแต่ผมเอาเวลาไปลงกับ ไอ ดี นั้นนะครับผมแล้วก็เพิ่งจะมาจริงจังกับ ไอ ดี นี้ เกมเปิดน่าจะได้ประมาณครึ่งเดือนนะครับผมผมก็มาจริงจังกับ ไอ ดี นี้นะครับเลเวลก็เลยน้อยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมไม่ค่อยซื้อตรงนี้ครับเพื่อนๆ ruby นะครับกล่อง ruby เนาะผมจะซื้อแค่ หนึ่งพัน เพชรแค่นั้นพอครับต่อวันเนาะนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาในการมานั่งฟาร์มเนาะนะครับทำงานก็ตั้งแต่ตีห้าจนถึงสี่โมงเนาะผมจะมีเวลาตั้งแต่ อ่าสี่โมงเป็นต้นไปนะครับจนถึงเวลานอนเนาะนะครับผมจะมีเวลาแค่นี้นะครับเลเวลก็เลยไปได้ไม่สูงเท่าไหร่เนาะนะครับประมาณนี้เนาะนะครับก็มาตอบคำถามเพื่อนก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันในวันนี้นะครับผมอ่าโอเคนะครับผมสำหรับการเลือกปั้น ไอ ดี นะครับอย่างที่ผมบอกครับผมแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนแนะนำมานะครับการผจญภัยครับเพื่อนๆในวันแรกนะครับหรือวันที่สองนะครับเพื่อนๆเร่งเลยครับ เร่ง speed นะครับแต่นะครับผมอย่าลืมนะครับว่าถ้าเล่นไม่ไหวนะครับให้ไปปั้นตัวละครก่อนนะครับไปลงอ่าไปลงดันนะครับผม dungeon เนาะนะครับเพื่อที่จะเอาวัตถุดิบนะครับผมมาปั้นตัวละครนะครับเพื่อนๆวันแรกนะครับพยายามทำยังไงก็ได้ครับให้ถึงดันเนี่ยครับด่านที่สิบสี่นะครับผมแต่สำหรับผมนะนะครับอันนี้เป็นเพื่อนๆแนะนำมาด่านที่สิบสี่นะครับวันแรกนะครับผมที่ผมเล่นนะครับผมเล่นจนถึงด่านที่แปดแค่นี้ผมก็ไม่ไหวแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือกุญแจหมดนะครับเพชรก็หมดด้วยนะครับผมผมก็เลยอ่ะโอเคงั้นผมไม่เร่งรีบตัวเองดีกว่านะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆถึงด่านที่สิบสี่เนี่ยเพื่อนๆจะ ไอ ดี จะเริ่มสบายแล้วนะครับผมเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าด่านที่สิบสี่นะครับผมเป็นดันที่ได้ อี เอ็กซ์ พี ของตัวละครเยอะกว่าดันอื่นๆนะครับเพื่อนๆก็อย่างที่ผมบอกครับผมก็คือในแต่ละด่านนะครับยิ่งด่านสูง อี เอ็กซ์ พี ที่ได้ยิ่งเยอะครับแต่อย่างที่บอกครับไม่ต้องรีบครับเพื่อนๆเอาเท่าที่ไหวเอาเท่าที่ทรัพยากรเรามีนะครับผมอย่างเช่นผมตอนนี้นะครับผมคือผมก็ดองมานะนะครับผมก็ สะสมมาเรื่อยๆนะครับผมก็ปล่อยให้เขาลุ้นไปเลยนะครับเพราะว่าเรามีเวลาจำกัดในการเล่นเนาะนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีเวลาเยอะก็สามารถมากดได้นะครับผมอ่ะนะครับผมแล้วก็หลังจากที่เรานะครับผมเล่นเนื้อเรื่องนะครับหรือว่า story นะครับผมก็มาดูกันว่าเราอยากจะใช้ตัวละครอะไรนะครับผมในการลงเนาะนะครับผมยกตัวอย่างนะครับฝันร้ายไม่ดีกว่าเดี๋ยวผมไปยกตัวอย่างด่านธรรมดาดีกว่าอ่ะทั่วไปนะครับผมที่ผมเล่นมาจนถึงดันที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมอ่ะตรงนี้นะครับผมนี่เลยนะครับผมตัวละครที่ผมใช้นะครับผมก็ รู้สึกว่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมตัวประมาณพวกนี้นะครับตัวแรกที่ผมได้มาในวันแรกนะครับผมก็คือทางฝั่งแทโอครับผมแทโอนะครับแล้วก็ทางฝั่งของตัวนี้นะครับอีวานเนาะนะครับผมนี่เลยนะครับแล้วก็อีกตัวนึงก็คือยูชินตัวนี้นะครับผม ซึ่งอีวานนะครับตัวเขาแจกฟรีทุกคนใน ไอ ดี อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆตัวนี้ไปได้หลายคอนเทนต์มากๆครับผมไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับ พี วี พี ก็ยังใช้อยู่นะครับผมแล้วก็อย่างผมเอาไปลง raid เนาะนะครับบอสวัวผมก็ใช้อีวานเหมือนกันครับผมแล้วก็พวกหอคอยหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยผมใช้อีวานล้วนๆครับเป็นตัวที่แบบว่าปั้นแล้วคุ้มค่ามากๆครับผมอ่ะนะครับหลังจากที่เรารีได้แทโอนะครับอีวานนะครับคือเขาจะให้เราแน่ๆครับผมหนึ่งตัวเนาะระดับ เอส อาร์ นะครับผมหลังจากที่เราเริ่มเกมมานะครับผมแล้วก็จะมีอีกสองตัวนั่นก็คือราเชลแล้วก็ S ซึ่งสองตัวนี้นะครับสามารถปั้นขึ้นมาเล่นก่อนได้ครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องแบบมาปั้นแบบเหมือนผมนะครับผมแบบรอปั้นนะครับอันนี้ไม่เอาครับเพราะว่า ผมเป็นอย่างนั้นครับผมถามว่าเป็นอย่างนั้นคือยังไงนะครับผมคือผมน่ะ เพิ่งมาปั้น S กับราเชลเมื่อเกมครบหนึ่งเดือนเอง นะครับคือวัตถุดิบต่างๆผมเอาไปลงตัวอื่นเลยผมเปิดได้บิสกิตหรือผมเปิดได้ตัวอื่นหรือผมเปิดได้ด้วยตัวไหนก็ตามครับผมเอาไปปั้นตัวอื่นเลยส่วนมากผมจะเอาไปลงกับ พี วี พี นะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้นึกถึงเลยครับเนื้อเรื่องนะครับผมเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดเหมือนผมนะครับสองตัวนี้นะครับที่เขาแจกฟรีในจดหมายนะครับผมรู้สึกว่าจะเป็น อ่าอลิสป้าอีกตัวหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังแจกอยู่หรือเปล่านะครับก็จะแจกประมาณสามตัวนะครับเพื่อนๆน่าจะเป็นอลิสตัวนี้นะครับผมนี่นี่เลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัว sup อีกหนึ่งตัวเหมือนกันครับสามารถปั้นขึ้นมาเล่นได้นะครับเพิ่มพลังป้องกันต่อเนื่องหนึ่ง turn นะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจะมีนี่เลยนะครับพันธมิตรทั้งหมดนะครับฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ของผู้ไล่นะครับตัวนี้ก็ใส่เซตเลือดเนาะนะครับผมแต่ผมมีทางฝั่งของลีน่าแล้วผมก็เลยไม่ได้ปั้นขึ้นมาใช้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับสรุปง่ายๆนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากจะปั้นตัวละครสักหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆไปโฟกัสที่เนื้อเรื่องก่อนครับผมหนึ่งครับอีวาเลยนะครับสองนะครับผมถ้าเพื่อนๆรีได้ทางฝั่งเทโอเพื่อนๆปั้นเทโอขึ้นมาครับสองตัวนี้นะครับสามนะครับลาเชลอ่ะผมเปิดขึ้นมาให้เพื่อนๆเห็นภาพเลยนะครับผมสามนะครับผมเป็นลาเชลครับซึ่งลาเชลตัวนี้ก็ไปได้หลายคอนเทนต์เหมือนกันครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่า dungeon นะครับหรือว่าเนื้อเรื่องก็ยังเล่นได้นะครับผมหรือว่า อ่าดันต่างๆเนาะนะครับน้องเขาก็สามารถเล่นได้เนาะนะครับแล้วตัวต่อมาเป็น S ครับผมตัวนี้ก็แจกฟรีเหมือนกันครับปั้นขึ้นมาตัวที่สี่นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับรู้สึกว่าจะเป็นห้าอ่ะอีกหนึ่งตัวก็ปั้นอลิสขึ้นมาก็ได้ครับผมสรุปแล้วห้าตัวนี้นะครับผม ในการเริ่มเล่นเบื้องต้นนะครับปั้นเลยครับเพื่อนๆปั้นขึ้นมานะครับแล้วก็เอาไปดันเนื้อเรื่องผมเชื่อได้เลยครับว่าอาจจะไปได้ไกล อยู่นะครับผมเพราะว่าหนึ่งคือถ้าเพื่อนๆมีแทโอก็ปั้นแทโอขึ้นมานะครับแล้วก็เล่นได้เรื่อยๆยาวๆเลยนะครับผมหลังจากที่เรานะครับปั้นตัวละครนะครับพวกลงเนื้อเรื่องเสร็จแล้วนะครับต่อมานะครับเราก็มาปั้นตัวที่เอาไว้ลง dungeon ครับเพื่อนๆซึ่ง dungeon นะครับเขามีตรงนี้ครับคำว่ากลยุทธ์ครับเพื่อนๆอ่ะตรงนี้นะครับผมเขาจะแนะนำเรานะครับว่าเราควรที่จะเลือกใช้ตัวไหนนะครับใน dungeon นั้นๆนะครับคือเขามีทุก dungeon เลยครับเห็นไหมครับธาตุน้ำธาตุดินธาตุแสงธาตุมืดธาตุทองนะครับผมคือเขามีแนะนำทุก dungeon เลยครับเพราะฉะนั้นนะครับยูอีก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับอันนี้ออกง่ายเหมือนกันนะครับผมในการปั้นเนาะนะครับผมก็คุ้มค่านะครับเพราะว่ายูอีก็ ไม่ว่าจะเป็น พี วี พี ก็ยังใช้อยู่นะครับบางทีมนะนะครับไม่ใช่ทุกทีมนะครับผมแล้วก็หอคอยก็มีนะครับหรือว่าแม้กระทั่งอ่า raid นะครับผม raid ก็น่าจะเป็นบอสมังกรนะครับผมที่ใช้ยูอีเนาะนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นคุ้มกันเผาไหม้อ่านี่เลยครับคุ้มกันเผาไหม้เนาะนะครับมังกรก็ใช้ยูอีเหมือนกันครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นปั้นยูอีขึ้นมาก็คุ้มเหมือนกันแต่นะครับปั้นทีละตัวครับเรียงลำดับเลยนะครับถ้าได้เทโอหนึ่งเทโอครับสองคืออีวานนะครับผม สาม ลาเชล สี่ เอส นะครับผมแล้วก็ค่อยมาปั้นอลิสหรือว่าปั้นยูอิก็ได้ครับผมสักตัวหนึ่งเนาะนะครับถ้าจะให้ดีก็เลือกปั้นยูอิก็ได้เนาะนะครับเพราะว่ายูอิเขาสามารถไปได้หลายทางเหมือนกันนะครับกับตัวอื่นเนาะนะครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ dungeon หนึ่งๆก็เดี๋ยวผมค่อยมาลงลึกก่อนเนาะนะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวละครที่ผมปั้นขึ้นมาก็นี่ครับผมก็รู้สึกว่ายังไม่ได้สุดเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเนาะนะครับผมสำหรับ dungeon เดี๋ยวผมขอปั้นตัวละครก่อนนะครับผมอ่ะธาตุน้ำผมก็ยังปั้นไม่สุดเท่าไหร่นะครับผมอ่ะพวกอุปกรณ์พวกอะไรผมก็ยังไม่ได้เจาะเนาะนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมนี่ยังไม่เจาะเลยนะครับผมอ่า ถ้าดินก็เช่นกันครับแสงมืดก็เหมือนกันครับผมประมาณนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับเราค่อยมาปั้นตัวละครพวก raid ครับซึ่ง raid นะครับผมผมมีทีมเฉพาะอยู่นะครับผมเอาจริงเขาก็เล่นทีมนี้ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสุ่มแล้วออกนะครับก็ใช้เซตนี้ดันตั้งแต่หนึ่งถึงสิบห้าได้เลยนะครับผมแต่ผมยังไม่ผ่านสิบเอ็ดเลยต้องไปบิ้วของใหม่นะครับเพราะว่า อ่าเอสปาดาผมก็บางทีเขาก็ยิง cri บางทีเขาก็ไม่ยิง cri ครับถ้า cri ก็ประมาณ หกแสน กว่านะครับผมที่ผมเคยอ่าเห็นเนาะนะครับผมแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อย cri เท่าไหร่นะครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีทีมอีกหนึ่งทีมนะครับไปที่กลยุทธ์ครับซึ่งทีมสำหรับการฟาร์มบอสวัวครับผมจะเป็นบอสเริ่มต้นนะครับสำหรับผู้เล่นทุกคนเลยนะครับผมตัวละครอย่างแบ็คโรสครับผมสามารถใช้ skill นี้นะครับแทนทางฝั่งของเดซี่ได้นะครับผมเพราะว่าตัวน้องนะครับจะกำจัดศัตรูแนวหน้าทั้งหมดนะครับผมก็สามารถเคลียร์แล้วก็ทำให้เรานะครับสามารถที่จะตีตัวบอสวัวได้นะครับผม skill นี้นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งตัวครับผมซึ่งเป็นทางฝั่งของ Sniper ครับถ้าเกิดว่าใครไม่มีเอสปาดาสามารถใช้ Sniper ได้นะครับเพราะเอสปาดาก็เป็นตัวที่ใช้เล่นเนาะนะครับอย่าง skill รู้สึกว่าจะเป็น skill นี้นะครับตีเดี่ยวเนาะนะครับผมแต่ Sniper ก็เป็นตัวนี้ครับนี่ครับผม skill นี้นะครับ skill นี้ก็แรงไม่แพ้กันครับผมรู้สึกว่าผมเคยยิงได้มากสุดนะครับประมาณ สองแสน ถึง สามแสน เลยนะครับซึ่งตัวนี้เอามาเล่นก่อนได้นะครับผมแต่ผมลองเอาไปลงสิบแล้วรู้สึกว่าจะยังไม่ไหวนะครับเพราะว่า damage เขาบางทีเขาก็ cri แรงบางทีเขาก็ cri ไม่แรงนะครับผมแล้วค่อยว่ากันนะครับหลังจากที่เราปั้นตัวละครอ่า story เสร็จนะครับแล้วก็ปั้นตัวลง dungeon นะครับผมแล้วก็มาปั้นตัวอ่า raid บอสเนาะนะครับบอสวัวบอสอะไรเนาะนะครับเบื้องต้นเพื่อนๆน่าจะเล่นได้ประมาณอ่าหกเจ็ดนี่แหละนะครับผมก็เอาอุปกรณ์พวกนี้นะครับมาใส่ก่อนเบื้องต้นได้เนาะนะครับเพื่อจะให้ตัวละครของเรานะครับสามารถดัน story ได้ยาวๆนะครับผมแล้วก็ทำให้เรานะครับไม่ตุยนะครับในระหว่างการที่เราดัน story นะครับผมและอย่างสุดท้ายนะครับผมที่ทำให้เรานะครับสามารถปั้นตัวละครได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นก็คือการเจาะรูครับผมซึ่งการเจาะรูนะครับเราสามารถเอาตัวสี่ดาวที่เราไม่ใช้หรือว่า เอาตัวสามดาวก็ได้ครับเพื่อนๆแต่ถ้าให้ผมแนะนำจริงๆอ่ะเอาตัวสี่ดาวดีกว่านะครับผมนี่เห็นไหมนะครับสี่ดาวนะครับมาอัพนะครับขึ้นบวกห้าแล้วก็เอาไปผสมนะครับสี่ดาวสองตัวขึ้นบวกห้าเอาไปผสมนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆจะได้ตัวห้าดาวมาหนึ่งตัวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการเจาะรูเขาจะใช้ทั้งหมดหกดาวสองตัวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูการผสมนะครับผมอ่ะไปที่พัฒนาครับผม อ่ะแล้วก็ตรงนี้ครับผมเราก็เลือกเลยครับนี่อย่างเช่นผมอยากได้อ่ะสมมุติสมมุติเฉยๆนะครับนี่เป็นสี่ดาวนะครับสี่ดาวก็ เพื่อนๆยังจะไม่สามารถบวกแบบผมได้นะนะครับเพื่อนๆน่าจะได้ประมาณสองช่องมั้งนะครับผมอ่ะนะครับก็เลือกอย่างนี้นะครับผมแล้วก็กดตรงนี้ครับผม ย้ำนะครับเพื่อนๆอย่าใช้ตัว เด็กเลเวลหนึ่งครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ฟาร์มเอาเพชรเลยนะครับเราต้องไปฟาร์มเอาเพชรก่อนนะครับแล้วค่อยมาอัพให้ตัวละครนั้นๆเนาะนะครับอย่างเช่นอันนี้สี่ดาวผมใช้อ่าเป็นสามดาวเลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่เปลืองมากเนาะนะครับเนี่ยอ่าผมไม่มีปะ รู้สึกว่าผมจะไม่มีอ่ะผมน่าจะหมดแล้วนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับเสร็จปุ๊บนะครับหลังจากที่เราเป็นบวกห้าเสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็ไปที่คำว่าผสมครับแล้วก็กดลงทะเบียนทั้งหมดครับผมเขาก็จะเอาตัวที่เราอ่าอัพบวกห้าขึ้นมาแล้วก็มาอยู่ที่ตรงนี้ครับผมเพื่อที่จะขึ้นบวกห้าเนาะนะครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับเอาตัวห้าดาวนะครับมาอัพบวกห้าตรงนี้ครับผมแล้วก็ใช้ห้าดาวสองตัวนะครับผมเพื่อที่จะไปผสมขึ้นหกดาวอีกรอบหนึ่งนะครับผมซึ่งการที่เราอัพห้าดาวนะครับเราก็จะมีเห็นไหมเพื่อนๆจะมีหลอดตรงนี้อยู่นะครับผมซึ่งถ้าเพื่อนๆทำได้สองร้อยนะครับผมสองร้อยครั้งเนาะนะครับเพื่อนๆจะการันตีนะครับอดีต Seven Knights หนึ่งตัวตรงนี้นะครับผมซึ่งผมก็อยากได้มากๆนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้เนาะนะครับแล้วก็การผสมนะครับอัตรานะครับผมห้าดาวเนาะเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ออกอดีต Seven Knights เช่นกันครับอยู่ตรงนี้ครับผมนี่สามตัวหน้านะครับผมตรงนี้นะครับมีสิทธิ์ออกเหมือนกันครับแต่ผมยังไม่เคยได้ผมรู้สึกว่าเคยได้อยู่ตัวหนึ่งนะ รู้สึกว่าจะเป็น ตัวนี้ปะนี่นะครับผมอารากอนเนาะนะครับที่ผมผสมมาได้เนาะนะครับก็จะมีอ่ามีสิทธิ์ได้อยู่นะครับแต่ต้องเป็นห้าดาวขึ้นไปนะนะครับสี่ดาวรู้สึกว่าจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดูก่อน อ่ะสี่ดาวก็มีครับแต่จะไม่ได้ ไอ ดี Seven Knights เนาะนะครับจะเป็นอ่าตัวเอสดาทั่วไปนะครับตรงนี้นะครับอ่าห้าดาวก็จะมี ไอ ดี Seven Knights ขึ้นมาเนาะนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผมโอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับก็มาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมปั้นตัวละครนะครับตัวฟรีทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็เก็บตั๋วนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมพามาดูนะครับตั๋วนะครับผมในการเล่นตรงนี้นะครับในการสุ่มตรงนี้นะครับเพื่อนๆใช้ตั๋วนี้เลยนะครับอย่าเพิ่งไปใช้เพชรนะครับถ้าเพื่อนๆยังเพชรไม่เยอะอย่าไปใช้เพชรครับซึ่งถามว่าตั๋วนี้เอามาจากไหนครับเริ่มต้นนะครับตรงกิจกรรมตรงนี้นะครับเขาจะมีกิจกรรมกลุ่มนักเดินทางตรงนี้ครับนี่ครับเขาจะได้เลยครับผมสิบตัวตรงนี้นะครับผมของผมเขาไป อ่าอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อนๆน่าจะมีตรงนี้นะครับกลุ่มนักเดินทางตรงนี้นะครับ จะเป็นตั้งแต่ด่านหนึ่งจนถึงด่านสิบสี่เลยครับ ก็มาทำ quest ตามเขานะครับ ก็จะได้การันตีตรงนี้อีกสิบใบเนาะนะครับ เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ รวมถึงเอาตามด่านด้วยนะครับ เพื่อนๆ แล้วค่อยเอามาสุ่มครับผมอ่านะครับ เก็บให้ถึงหนึ่งร้อยใบนะครับผมก็จะการันตีหนึ่งครั้งนะครับสองร้อยใบก็จะการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เหมือนกันครับอ่ะตอนนี้ผมมีสิบใบอ่ะผมลองเปิดให้ดูนะครับผมซึ่งถ้าเพื่อนๆสุ่มครบหนึ่งร้อยครั้งนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถอ่ามาเลือกตรงนี้ได้เนาะนะครับว่าเพื่อนๆอยากได้ตัวไหนเนาะซึ่งตอนนี้ผมยังไม่มีเยอะเลยนะครับผมก็เลยพยายามเก็บเอาให้ได้เยอะที่สุดเนาะนะครับเอาทุกตัวย้ำว่าทุกตัวเลยนะครับผมอ่ะสิบใบครับ นี่เลยครับผมจะไม่ใช้เพชรนะครับยกเว้นตัวละครไหนที่ผมแบบว่า ต้องการจริงๆเนาะนะครับในการใช้เพชรนะครับผมก็จะไปเปิดเอาเนาะนะครับอ่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเกลือ โอเค อ่ะนะครับเกลือนะครับผม โอเคเปิดไปเลยครับ อ่ะเห็นไหมครับก็มีโคอี้วิกตอเรียนะครับซึ่งเพื่อนๆก็จะสามารถได้ตรงนี้เหมือนกันเนาะนะครับผมประมาณนี้โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการเลือกปั้นตัวละครฉบับมือใหม่นะครับถ้าเพื่อนๆปั้นตัวละครตามที่ผมบอกนะครับห้าตัวที่เขาแจกฟรีนะครับหรือว่าสี่ตัวที่เขาแจกฟรีแล้วสุ่มได้เทโออีกหนึ่งตัวนะครับผมเพื่อนๆปั้นเลยครับดันด่านได้ยาวๆในช่วงต้นเลยนะครับผมแล้วก็เสียดายนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครเพิ่งเล่นวันนี้เนาะนะครับซึ่งคลายนะครับผมเขาแบบ ไม่ได้แจกฟรีแล้วนะครับต้องสุ่มเอาเท่านั้นเนาะแต่นะครับเพื่อนๆยังสามารถมาเลือกเล่นอ่าตรงหมากรุกเซนาได้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเปิดประมาณห้าขีดหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าหกขีดหนึ่งนะครับหมากรุกเซนาตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยอย่างเช่นตอนนี้ผมเลือกทางฝั่งของพิก้าเนาะนะครับก็ ถ้าเรายังไม่ได้เราก็สามารถเปลี่ยนได้เนาะนะครับตรงนี้ผมยังไม่มีพิก้าครับผมก็เลยไม่ได้เอาใส่ในตรงปรารถนาตรงนั้นนะครับผมผมก็เอาพิก้ามาใส่ตรงนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมอ่ะอ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะมาเล่นด้วยก็สามารถไปโหลดใน Play Store หรือ App Store มาเล่นด้วยกันได้เนาะนะครับสำหรับใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าผมพูดตกหล่นตรงไหนไปนะครับก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับเผื่อคนอื่นๆนะครับผมเข้ามาดูคลิปผมแล้วก็มาอ่านคอมเมนต์ก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมด้วยเนาะนะครับอย่างเช่นคลิปที่แล้วเนาะนะครับก็มีเพื่อนๆหลายคนเลยนะครับแนะนำผมมาว่าเอ้ยต้องทำอย่างนี้ต้องผสมอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อที่จะประหยัดทรัพยากรตรงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับก็สามารถคอมเมนต์ให้ความรู้กันได้ทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ